สวัสดีจ้าพบกับผมกร เรืองแสงนะครับผมอ่าไม่ต้องแปลกใจนะครับผมว่าทำไมผมไม่โกนหนวดนะครับใบบิดโกนที่บ้านหมดนะอ่ะ เออไม่เป็นไรนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผมหน้าไม่เกลี้ยงเก่าเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมได้ไปเซเว่นมานะครับผมและผมก็ บังเอิญเห็นซิมนะครับผมนี่เลยมันก็เป็นซิมโซเชียลนะครับผมในรูปแบบหน้าปกใหม่นะครับผมหน้าปกแบบนี้เลยนะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นหน้าปกแบบนี้นะครับสีแดงๆแบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้จะเป็นหน้าปกสมัยเก่านะครับแต่สมัยใหม่เนี่ยมันได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับมันก็จะเป็นหน้าปกแบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นรูป ผู้หญิงนะครับหน้าตาน่ารักเลยนะครับผมแล้วก็จะมีตรงนี้เลยนะครับ ทรู ห้าจี นะครับผมแล้วก็จะเป็นโลโก้ซิมโซเชียลนะครับผมมันเปลี่ยนหน้าปกใหม่แบบนี้นะครับผมภายในเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่านะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการทดสอบนะครับผมด้วยการใส่ซิมเข้าไปในมือถือนะครับผมว่ามันจะได้อะไรบ้างนะครับสำหรับการเปิดซิมใหม่ครั้งแรกนะแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะครับผมเราลองมารับชมไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับโจ้ เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมก็จะเป็นซิมโซเชียลนะครับผมในรูปแบบหน้าปกใหม่ๆกันเลยนะครับผมเรามาลองดูกันเลยดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าเราใส่ซิมครั้งแรกเข้าไปในมือถือแล้วเนี่ย มันจะได้อะไรบ้างนะครับสำหรับซิมโซเชียลแบบใหม่นะครับผมเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ขออนุญาตเปิดโหมดเครื่องบินก่อนนะครับแล้วก็จะทำการเอาซิมของ True เบอร์เก่าออกก่อนนะครับเพื่อที่จะมาทดสอบเบอร์ใหม่นะครับผม นี่ซิม True ผมก็ วางไว้ก่อน ผมก็จะเริ่มแกะกันเลยนะครับ ผมก็ทำการแกะแล้วนะครับอ่าก็มาดูกันเลยนะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีวิธีเบื้องต้นนะครับเบอร์น่ารู้ของ True นะครับผมว่า เช็คยอดยังไงนะครับผมเช็คเบอร์มือถือยังไงเปลี่ยนเวอร์ชันยังไงเปลี่ยนภาษายังไงนะครับผม นี่ซิมก็น่าจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม แกะเลยนะครับ ผมก็จะวางไว้ก่อน มาดูหน้าตาซิมกันก่อนนะครับ ก็ เป็นเอกลักษณ์ของ True ครับ ก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับผม ถ้ามือถือของเพื่อนๆใช้ ห้าจี กันได้ ซิมตัวนี้ก็สามารถใช้ ห้าจี รองรับ ห้าจี ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ เรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ จะได้รู้กันเลยนะครับว่า มัน ได้โปรอะไรกันบ้างนะครับ ผมขอแกะเป็นนาโนซิมก่อน อ่า ได้แล้วครับ ผมก็ เอามาใส่ถาด iPhone ไว้เลยนะครับ ผมก็มาใส่เครื่อง iPhone นะครับ แบบนี้เลยนะครับผม เรามาลองกันดูกันเลยนะครับ ผมก็จะปิดโหมดเครื่องบินละ โจ๊ะ กำลังค้นหาสัญญาณนะครับ โอ้ มาไวมากครับ เดี๋ยวผมปิด Wi-Fi ก่อน โจ๊ะ ขึ้นมาแล้วครับ ก็จะเป็น True สามจี เมื่อกี้เป็น สามจี ตอนนี้ก็จะเป็น สี่จี แล้วนะครับ ขอเปิดเสียงก่อน อ่ะ มาแล้วนะครับ เอส เอ็ม เอส ก็จะมี เอส เอ็ม เอส มา นี่เต็มเลยนะครับ ไล่กันดูทีละอันเลยนะครับผม คุณได้ลงทะเบียนซิมการ์ดนี้ด้วย ระบบอักขระเรียบร้อยแล้วนะครับผม ผมก็ให้พนักงานเขาลงทะเบียนซิมให้นะครับ แล้วเขาก็ถ่ายรูปหน้าผมเอาไว้นะครับ ผมก็ทำการเรียบร้อยแล้วนะครับบริษัททรูจำกัดนะครับ ขอต้อนรับสู่บริการ True Move H โปรโมชั่นของคุณคือโปรโซเชียลไม่อั้นนานทั้งปีนะครับผม ค่าโทรนาทีแรก หนึ่ง บาทนะครับ นาทีถัดไปวินาทีละ หนึ่งจุดห้า สตางค์นะครับ คิดตามจริงเป็นวินาทีนะครับ เน็ตเมกะไบต์ละบาท ห้าสิบ นะครับผม รับฟรีทันทีเมื่อเปิดเบอร์ หนึ่ง ฟังเพลงผ่านจุ๊ก พร้อม สิบสี่ โซเชียลแอปฮิตไม่อั้น ความเร็ว สี่ เอ็ม บี พี เอส สอง ฟรี Wi-Fi ไม่อั้นนาน สามสิบ วันนะครับ และรับสิทธิ์ต่อเนื่องในเดือนถัดไปเพียงเติมเงินสะสมครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ดู YouTube ฟรีทุกวันวันละ หนึ่ง ชั่วโมงนาน หก เดือนนะครับผม เอส เอ็ม เอส ตัวต่อมานะครับ ก็คุณได้รับฟรี ฟังเพลงผ่านจุกนะครับ พร้อม Facebook Line Instagram นะครับ WhatsApp แล้วก็ Messenger Twitter และโซเชียลอื่นๆนะครับ สิบสี่ แอป นะครับผมความเร็ว สี่ เอ็ม บี พี เอส นาน สามสิบ วันนะครับ อ๋อ ก็คือตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ ซิมใหม่ตัวนี้นะครับ ก็อัปเกรดมาแล้วครับ จากเมื่อก่อนเนี่ย ที่เป็นซิมตัวเก่าเนี่ย เขาก็จะให้เล่นโซเชียลความเร็วแค่ หนึ่ง เอ็ม บี พี เอส นะครับผม แต่ว่าตัวใหม่เนี่ยก็จะอัปเกรดเป็นความเร็ว สี่ เอ็ม บี พี เอส นะครับ ซึ่งเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับ ก็มีเงิน ศูนย์ บาทนะครับผม แล้วดอกจาน เก้าศูนย์ศูนย์ สี่เหลี่ยม ดูซิว่าโปรมีอะไรบ้าง รอ เอส เอ็ม เอส แป๊บหนึ่งครับ อ่ามาแล้ว อืม ปึ๊บ จากแพ็กเกจคุณมี YouTube คงเหลือ สี่ร้อยสี่สิบเก้า เมกะไบต์ อ๋อ ถ้าเราเปิดซิมใหม่นะครับ เปิดซิมใหม่นะ ก็จะได้ดู YouTube ฟรีๆด้วยนะครับ ประมาณ ห้าร้อย เมกะไบต์นะครับ แต่ตอนนี้มันโดน ผมโดนหักไปนะครับ เหลืออยู่ สี่ร้อยสี่สิบเก้า เมกะไบต์นะครับ สรุปเลยก็คือได้ YouTube ฟรี ห้าร้อย เมกะไบต์นะครับ แล้วก็ได้ Wi-Fi ไม่อั้น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับผม ทำไมได้น้อยจัง แล้วก็ได้โซเชียล สิบสี่ แอปนะครับผม อ้อ นี่มันมี Wi-Fi สองตัวครับ ก็คือ Wi-Fi ไม่อั้นนะครับผม กับ Wi-Fi ฟรี ตรงนี้ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วจะใช้ทำไม หนึ่ง ชั่วโมง มันใช้ไม่อั้นดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาทดสอบ อ่า Facebook ของเขาดีกว่านะครับ ก็เล่นได้นะครับผม เล่นได้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้แถมอินเทอร์เน็ตมาให้นะครับ ก็จะได้แค่ Facebook เพียวๆเลยนะครับ กับ สิบสี่ แอปโซเชียลนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ เดี๋ยวลองมาทดสอบวิดีโอกันดีกว่านะครับ ว่าวิดีโอเนี่ย ปกติแล้วถ้าเป็นซิมตัวอื่นเนี่ย มันไม่ค่อยเล่น มันเล่นวิดีโอไม่ค่อยจะได้นะครับ ไม่ค่อยจะไป ต้องเป็น เอ่อ Facebook สีขาวๆนะครับ อ่า แต่ว่าบางวิดีโอก็ไม่ไปเหมือนกันนะครับผม นี่บางวิดีโอก็ไม่ไปเหมือนกันนะครับ แต่บางวิดีโอก็เล่นนะครับ อ่ะ นี่ อันนี้ก็หมุนติ้วๆเลยนะครับ ซึ่งมันก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อินเทอร์เน็ต ถ้าเรามีอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันถึงจะเล่นทุกวิดีโอนะครับ แต่ว่าถ้า เอ่อ ไม่มีโปรเสริมใดๆเนี่ยครับ เขาแถมมาให้ก็จะเล่นได้แค่บางวิดีโอนะครับผม ซึ่งถ้าอยากจะดู เอ่อ ได้ทุกวิดีโอต้องเป็น Facebook Lite นะครับ สีขาวๆนะ ถ้าเป็น Facebook สี สีฟ้าๆแบบนี้ การดูวิดีโอเนี่ยอาจจะดูได้ไม่ทุกวิดีโอนะครับผม เรามาดู YouTube ที่เขาแถมมาให้ดีกว่า ห้าร้อย เมกะไบต์นะครับผมว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับผม ก็โอเคครับผม ได้อยู่ครับผม ก็แถมฟรีๆมาให้เราดู YouTube เนี่ย ห้าร้อย เมกะไบต์ครับ นี่จิ้มปุ๊บขึ้นปั๊บเลยนะครับ ก็โอเคอยู่เป็น เอ่อ ห้าร้อย เมกะไบต์ก็
ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้า
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ดู ไม่เกินสิบคลิปก็คงจะหมดแน่นอนนะครับคงคงจะหมดแล้ว สรุปเลยนะครับผมซิมโซเชียลนะครับเมื่อเปิดซิมมาใหม่นะครับผมมันก็จะได้ ดู YouTube ฟรีๆนะครับห้าร้อยเมกะไบต์นะครับผมแล้วก็ได้เอ่อเล่นโซเชียลฟรีๆเนี่ยสิบสี่แอปนะครับผมแม้ไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยก็ยังสามารถเล่นได้นะครับผมแต่ว่า Facebook เนี่ยก็อาจจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องมีอินเทอร์เน็ตเสริมด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าใครดูผ่าน Facebook Live นะครับก็จะไม่มีปัญหาใดๆนะครับก็สามารถเล่นได้ปกตินะครับสำหรับการดูวิดีโอนะส่วนการแชทต่างๆเนี่ยก็ยังปกติอยู่นะครับผมก็อัปเกรดโซเชียลนะครับจากสมัยก่อนเนี่ยหนึ่งเมกะบิตนะครับกลายเป็นสี่เมกะบิตนะครับสำหรับโซเชียลรุ่นใหม่นะครับผมอัปเกรดจากหนึ่งเป็นสี่นะครับผมก็ทำให้การเล่นโซเชียลเนี่ย ลื่นไหลขึ้นนะครับผมขอบคุณมากๆเลยครับที่มารับชมจนจบคลิปนี้นะครับก็ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย